You want jalapenos for yours?
Okay, sure.
You want the slice or the nacho or these ones? You want these ones?
ไปตาแซ่บคือเส้นก๋วยจั๊บบ้านเฮานี่ น้ำปลาเนี่ยซื้อน้ำปลาอยู่นี่ล่ะไปกินหมดสิเป็นสิบขวดแล้ว ขวดละสามสามเหรียญสองจุดสี่เจ็ดว่าถึงสามแซ่บคือกัน <laughs> แต่มันขวดหน่อยแป๊บเดียวก็หมด ของไทยมาจากไทยอืมวางไว้จังสี่เดี๋ยวก็ตกแตกเด้อเนี่ยเดี๋ยวก็ตกแตก เดี๋ยวก็เอิ่นมาทำความสะอาดเด้อเนี่ย พวกเนี่ย
We don't have any of that at the house already, do we?
ช้อปปิ้งว่าสิซื้ออีหยังวะลืม <laughs> พอฮอดเวลามันก็ลืมมาคุยกันเด้อผู้ใดอยู่ <laughs> มาทักทายกันนะคะ อาหารในเอเชียก็มีอยู่เด้แต่ว่าบ่หลายเด็กน้อยเป็นตาฮักตาฮักแอบถ่ายรูปเขาเจ้ากัน ไปหาเบิ่งตีนไก่ก่อนเพื่อมีมื้อนี้ <laughs> เพื่อฟุก มื้อนั้นมาฟุกพอตีนไก่ไอ้ แพ็คหนึ่งแหม ดีใจว่าแม่นหายก็ถือเลขกับว่าปาน บ่มี มื้อนี้บ่มี มีแต่อันนี้มีแต่กึ๋น เนี่ยมีแต่ไตไตอันนี้อันนี้ตับนี่ตับมัน นี่ไตแต่พวกนี้ขายอยู่เรื่อยๆอยู่ ก็เพิ่งเอามาขายช่วงหลังๆนี่ล่ะแต่แต่กี้ก็บ่มีมาขายแต่ว่า ตีนไก่นี่บ่มีเลย อีหยังนี่อันนี้ก็เพิ่งมาใหม่แต่กี้บ่เห็น เอ้ยบ่จักของแสบบ่เอามาขายบ่เอามาลงอีกเด้อ เพราะว่ารถเขาสิมาส่งไอ้ทุกมื้อ รถไอ้ รถไอ้รถอีหยังก็ รถทรัคอ่ะเขาเจ้าสิมาส่งไอ้ สินค้าทุกมื้อทุกมื้อต้องเช็คเบิ่งทุกมื้อ เพื่อมันเข้ามา บ่มี กินยังบ่ได้อั่น ส่วงอยู่เด้มื้อวานนี่กินตีนไก่บ่อิ่ม มันเป็นพวกเนื้อหมู <coughs> บ่มีชั่งกิโลขายมีแต่แบบนี้ล่ะอืมผู้ใดบ่เคยเห็น อยู่อเมริกาอยู่ในอัน ร้านค้าไม่มีชั่งกิโลขายเด้เขาแพ็คขายแบบนี้เลย พวกเนื้อหมูหมูหมากาไก่ อันนี้เป็นพวกเนื้อ อันนี้เป็นพวกเนื้อควายเนื้องัวเนื้อ เนื้องัวส่วนมากสิเป็นเนื้องัว แพงเด้ เห็นน้อยหนึ่งมึงเนี่ยเนี่ย สามร้อยกว่าบาทนี่ซ้ำนี่ น้อย ศูนย์จุดหกเก้า พวกเนื้อนี่ขายแพง <coughs> อันนี้แหม่เป็นตาแซ่บนี่แหม่ นี่ เป็นตาแซ่บ ปลาแซลมอน บางปลาแซลมอนแต่ว่ามันบ่สดดอก เนื้อมันสิเป็นสีซีดๆแล้ว ขายบ่ค่อยดีดอกปลาแซลมอนบ่สดแต่หันแพงนะ มือสิบหก สิบหกสิบเจ็ดดอลลาร์สิบสี่ดอลลาร์ บ่ค่อยถูกปากปานใดดอก บ่แซ่บปานใดดอก ปู อาหารทะเลก็มีบ่หลาย ว่าสิซื้อกุ้งไปอันนั้นกินมื้อแลง ซื้อไปใส่ไอ้ตำไอ้บักแตงใส่กระปุ่นเบิ่งปลานิล นี่ปลานิลปลานิลลอกหนังลอกก้างเรียบร้อยบ่มีก้างบ่มีหนัง <laughs> ปลานิลแถวนั้นก็เป็นพวกหมูหมากาไก่แช่แข็งฝรั่งก็ใส่อีนี่มันอิหยังสิว่าได้เนาะกุ้งบ่ได้เอารถมาช็อปกุ้งไปใส่เอ็นกุ้งไปเอ็นตำบักแตงกินก่อนมื้อแลงอันนี้ดิบถุงหน่อยแต่ละก็ถุงใหญ่ถุงใหญ่จัมโบ้สิบสี่เหรียญสิบสี่เหรียญกะโอ้สามร้อยสี่ร้อยเป็นเด้เนี่ยถุงเนี่ยถุงเนี่ยสามร้อยสี่ร้อยหาเลือกตัวใหญ่ๆก่อนมันก็มีแต่ตัวหน่อยๆแต่ละแตกสะหมดละได้ถุงนี่อันนั้นเป็นพวกไส้น้อยไส้น้อยไปพัดเข่าตำสัวกินมื้อแลงบักแตงโมเบิ่งบักแตงโมหน่วยละหกเหรียญหกสามสิบแปดร้อยแปดสิบบาทนี่หน่วยหนึ่งบ่แพงเด้บักโมแต่ว่าขายบ่ค่อยดีดอกเขาเจ้าบ่ค่อยมากินเนี่ยผักอันนี้ขายดีดีใกล้สิหมดละเดี๋ยวก็หมดจักหน่อยนี่ละผัก บักพริก <laughs> บักพริกก็ไปใต้อยากหัวตรงเนี้ย เหี่ยวแตบแสงอยู่ว่ามันหำหมา <laughs> คืออะไร บักพริกก็ขายดีเด้นี่สั่นบักพริกหมดเลยเด้เนี่ย ขายหมด มากินบักพริกพวกนี้ นกบัวก็เหี่ยวแตบแสงอยู่ อันนี้บักบวบแซ่บเด้บักบวบฝรั่งนี่แซ่บ อืม แซ่บ เขาเจ้าเฮ็ดงานบ่ทัน ที่จริงเขาเจ้ามีของอยู่เด้แต่ว่าอยู่ข้างในแต่คนจัดเรียง มีอยู่ผู้เดียวอยู่ตรงจุดนี้เบิ่งกล้วย กล้วยมื้อนี้โอ้คือขี้ร้ายเด้ ปกติสิงามเด้ เบิ่งกล้วย อืม บ่ค่อยซื้อกินเพราะว่าบ่มักกินกล้วย ไม่ชอบกินกล้วยนะคะก็เลยไม่ซื้อกิน นี่แน่ผัก มันถุงก็เหี่ยวเหี่ยว เห็ด นี่มีแต่เห็ดแบบนี้เห็ดฝรั่งบ่มีเห็ดเฟืองเห็ดฟางบ้านเฮาบ่มีนี่จักเห็ดอีหยังดอกนี่ บ่จักชื่อมัน เห็ดแบบกลมๆแบบเนี้ย บ่ค่อยแซ่บเอาไปซุปแล้วก็บ่แซ่บแต่ก็พอกินได้ เบิ่งสิให้เบิ่งอันนึง ข้อยเสี่ยงถูกด่าบ่ <laughs> เสี่ยงถูกด่าบ่นี่มาถ่ายวิดีโอนี่ถ่ายโหลดละ เอ้า ว่าสิให้เบิ่งอันนึงหมดแล้ว ว่าสิให้เบิ่งหัวสิงไข่ หมดเนี่ยหัวสิงไข่ มีแต่แถวนี่ล่ะ เนี่ยผักชี ผักชี ผักชีลาว สองหนึ่งจุดเก้าแปด เกือบหกสิบบาทนี่พี่น้อง หกสิบบาทนะคะเบิ่งเนี่ย หมวยก็ยังหลายกว่า แต่ว่าไอ้ผักไอ้ อันนั้นหมดไอ้ หัวสิงไข่เนี่ยผักไอ้ ผักสะแงะ ผักสะแงะ ซ้ำกัน บกบกี่ยอดก็หกสิบบาท นี่ล่ะผักก็มีซ้ำนี่ล่ะ ผักผักไทยเฮาบ่ค่อยมี อีหยังนี่แหม เห็นอยู่อั่นทุกมื้อแต่ว่าบ่ค่อยซื้อกินมันคืออะไรมันคือบักปิงโปบ้านเฮาแหม บักเขือบ่บักเขือเทศบ่แม่นบ่ หือ เบิ่งบักอื้อ บักอื้อ บักอื้อหน่อย พวกมันพวกนี้มากินมันนี่มันเต็มนี่ขายดีขนาดเดีย ฝรั่งมากินมัน ทั้งคุณก็เป็นพวกเขาแพ็ค พวกคนขี้ข้านขี้ข้านปอกทั้งนั้นเป็นคนขี้ข้านปอก ไปซื้อ ทั้งนี้จะเป็นผลไม้ เด็กเด็กกุ้งเด็กกุ้งห่อเดียวย่างเฮือนอยู่ รอบร้านอยู่ บะเขือเทศ บะเขือเทศเออบะเขือเทศมีอยู่ บะเขือเทศเหลืออยู่ ย่างแพง ห้าเหรียญหาสามสิบห้า อืมซ้ำนี่ ร้อยห้าสิบบาทแค่นี้ ประมาณยี่สิบหน่วย อืมมีหลายชนิด แบบนี้ก็ถืกแน่ แบบนั้นมันยาว มันก็เลยแพง อันนั้นก็ถืก อันนั้นก็แพงขึ้นมาแน่ ตามระดับความสวยงาม มีหลายชนิดไง มันคนละชนิดกันเดี๋ยวอันนั้นก็คนละสี นะก็หลายสีหลากพันธุ์ อันนี้ อันนั้นก็รุ่นใหญ่ เฮ้ย ไง บอกหลายก็เมื่อย กวาดเม็ดอันนี้ละอยู่เบิดมือเบิดเว้นแต่ละมือลูกค้าเฮ็ดเฮียนี่ ดำๆนี่เฮ็ดเฮียพอพ่อย่างเหยียบพร้อมมาที่นี่ บอกมาแล้วก็ศูนย์ทางนี้ก็เป็นพวกขนม ทางนี้ก็จะเป็นองุ่น อืม จะบอกว่าผลไม้อยู่นี่สู่บ้านเฮาบ่ได้จ้ะ สู่เมืองไทยบ่ได้รสชาตินะ ความสวยอ่ะสวยอยู่เมืองนอกจะสวยกว่าแต่รสชาติสู่เมืองไทยบ่ได้เมืองไทยเนี่ยรสชาติจะอร่อยกว่า แอปแอปเปิลมีหลายสายพันธุ์เนี่ยอันนั้นก็แอปเปิลเนาะ หลายสายพันธุ์มากเลย ซื้อบักแตงกันจ้ะ ซื้อบักแตงไปตำก่อนมื้อแลง โอ้โหบ่มีอันแนววางกล่องบัดนี้นี่ เดี๋ยวขอสิวางกล่องก่อน หาหม้องวาง โอ๊ยจะมีเสียงดังเลย โคตรใดนะ พนักงานอยู่นะ เอ้าบ่มีหม้องวางกล้อง เป็นบ้าบ่ เสียงดังอยู่ผู้เดียวล่ะเฮ็ดงานอยู่นี่แหม บักแตงบ้านเฮาบ่มีมีแต่บักแตงแบบนี้ นี่แตงแบบนี้ มันนี่งามอยู่ แต่ว่าก็ตำตำก็แซ่บอยู่แต่ว่าหั้นบ่แซ่บเท่าบักแตงบ้านเฮา เลือกก็ ย้านมันขมแหมมันขมอยู่เดะ อันหน่วยอ่อน นี่แต่หน่วยเขียวๆหลุ่มๆ อันนี้ก็ตำได้อยู่สามเทื่อ ได้แล้ว อันนี้ ใช้แทนตู้ เอ ที เอ็ม ได้เด้เนี่ย เดี๋ยวเด้อ จะกลับกล้องให้เบิ่ง ใส่แทนตู้ เอ ที เอ็ม ได้จ้ะ แต่ว่า กดได้ครั้งละร้อยจ่ายเงินเทื่อหนึ่งกะ จ่ายของซื้อของเทื่อหนึ่งกะ ก็กดเงินเทื่อหนึ่ง เอ้า สู
Select from list or key in the item's code.
มาต่อแถวกันละ ลืมเบิ่งรหัสรหัสอีหยังเมื่อกี้เนี่ย
Hey, you know that aisle
จ่ายเงินเองนะคะ
That
บ่มีแคชเชียร์จ่ายเองทอนเอง
Take it back, it'll be where the waffles are. Bring that back with you so we can give it.
เครื่องว่างเยอะแยะก็บ่ไปเด้มาต่อแถวอยู่ พวกฝรั่งเนี่ย
He's gonna go grab another one.
สิบสี่จุดสี่สาม ถ้าอยากได้เงินก็กด yes ถ้าบ่อยากได้ก็กด no เสร็จแล้ว จ่ายเองทอนเอง คิดเงินเอง จังสิละจังว่าเขาเจ้าลัก เขาเจ้าขโมยของหลายจ้ะ เขาเจ้าขโมยของหลายเด้พวกฝรั่งขี้โกงก็มีเด้บ่จ่ายเงิน